อ่ะ
อ่ะทีนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เนี่ยจะมาในส่วนของ
อืม สินค้าสุดฮิต
<laughs> สินค้าสุดฮิตของเราขายดีเป็นเทน้ำเทท่าใช่ไหม
ใช่มันเป็น
อันนี้คือ
เป็นกระเป๋ากันกระแทก อืม นะก็ถ้าเข้าไปดูในเว็บเราก็จะอยู่ในส่วน
อยู่ในส่วนของ
กระเป๋ากล้องแล้วก็เป็นกระเป๋ากันกระแทกเข้าไปในเมนูกระเป๋ากล้องก่อนแล้วมันจะมีให้เลือกเป็นกระเป๋ากันกระแทกก็เข้ามาซึ่ง
เว็บเราก็ ilovetogo.com/shop นะ
อ๋อลืมบอก แต่เขาคงรู้แหละอ๋อโอเคได้ก็
เดี๋ยวเข้าไปที่อื่นไง
หน้าตามันหลากหลายมากตัวนี้
ใช่ อันนี้จะมีหลายไซส์หลายดีไซน์ แล้วก็ จะเป็นยี่ห้อแบบที่เราเขียนว่าไม่มียี่ห้อ
ใช่ก็จะเป็นพวกไม่มียี่ห้อ
<laughs> นะแล้วรวมไปถึงแบบมียี่ห้อก็มีเหมือนกันด้วย
ใช่อือหือ
ก็อาจจะต่างกันที่วัสดุการความเกรดดีเกรดไม่
ความเนียบ
ความเนียบอะไรแบบนี้
ในการตัดเย็บอะไรต่างๆ
ใช่
อือหือ
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากันกระแทกที่เราจัดชุดไว้กับกระเป๋าทิม
อ่าใช่
ในบางไซส์ที่มันเหมาะกับขนาดของกระเป๋าทิม
ทีมบัคทู
ทิมบัคทู <laughs> อันนี้เราจับคู่กันไว้ของทิมบัคทู
อ่าใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นอันนี้คุณบุ๊ก
อ่า
ไซส์นี้
อือหือ
ไซส์นี้เนี่ยมันคือ แบบมีเชือกหูรูด
อือหือ
ISA 415 อันนี้จะเป็นรุ่นที่เรียกว่าก้าวว่ามันเหมาะกับกระเป๋าหลายๆใบที่เรามีขายที่เป็นกระเป๋าทั่วไปนะเพราะว่ามันใส่ได้ค่อนข้างเยอะ
อ่า อืม อือหือ อ่า
ทั้งกระเป๋าทิมบัคทูใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกกระเป๋า Pacsafe ก็มีกระเป๋า
อืม
In Case กระเป๋า
อ่า
NG อะไรพวกนี้ก็ใส่แล้วรู้สึกว่า
อือหือ
sizing มันเหมาะ
ก็คือใส่พวก backpack อะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็จริงๆมัน่ก็ค่อนข้างเข้ากับพวกที่เป็นmirrorless
ใช
ปัจจุบัน
ใช่ แล้ว
Micro Four Thirds พวกฟูจิพวกโอลิมปัสอะไรเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างที่จะเหมาะเจาะพอดี
ใช่อ่ะ โอ้ย
อ่ะ
ให้ดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
ไอ้ไซส์ขนาดเท่าไหร่เงี้ยให้ไปดูในเว็บเอาละกันเนาะมันจะมีขนาดบอกอยู่
อืม
มี partition 2 ชิ้นก็กล้องแล้วก็เลนส์จริงๆก้าวว่านะ
ใช่
เอาเข้าจริงๆอ่ะเอา partition ออกอันนึง
อืม
แล้วก็ใส่กล้องติดเลนส์แล้วก็เลนส์อีกตัวนึง
อืมใช่
ประมาณนี้
ก็จริงๆในแง่ของข้อดีของพวกนี้ก็คือว่ามันทำให้เราสามารถเอากล้องเราไปใส่ในกระเป๋า อื่นๆของเราอะที่มันไม่ใช่กระเป๋ากล้องได้
ใช่ใช่
ก็คือว่าเวลาที่เราก็เคยแนะนำมาหลายคลิปแล้วคือว่าบางทีเราใช้กล้องเล็กๆตัวเดียวหรือว่ามีแค่แบบเลนส์อีกเสริมอีกตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นแบบพวก system เล็กๆหน่อยเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะต้องพกกระเป๋ากล้องเข้าไปเสริมบางทีเราก็ห้อยคอตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
เราก็จะใช้กระเป๋าพวกเนี้ย เวลาเราจะเดินทางกลับบ้านหรือว่าเวลาเราจะเก็บกล้องเราก็แค่ใส่กระเป๋าพวกนี้แล้วก็แพ็คในกระเป๋าเป้กระเป๋า messenger ของเราที่เราใช้ในการเดินทางอยู่แล้วมันก็จะทำให้
มัน
ย่อกันใช้กระเป๋าที่หลากหลายอ่าอืม
มันจะทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นในการเลือกกระเป๋าแบบไม่ใช่โอ๊ย
อ่าใช่
fix อยู่กับกระเป๋ากล้องอย่างเดียวบางทีก็มันก็เราเบื่อๆนะก็อยากจะใช้เปลี่ยนเป็นใบอื่นบ้างแล้วเราใช้กล้องเล็กทำไมเราต้องใช้แต่กระเป๋ากล้องอย่างนี้ก็อันนี้ก็คือปรับกันไปได้
อ่า อ่าใช่ อ่าใช่ ยิ่งทุกวันนี้ก็อย่างที่ว่าเรา ถ่ายรูปแบบท่องเที่ยวนะ
ใช่ใช่
คนสมัยนี้ถ่ายรูปเราไม่ต้องการแบบเราต้องการ image เราต้องการ
<laughs> ภาพลักษณ์
สไตล์ ที่เราที่ต้องการใช่เราต้องการไปเพราะฉะนั้นคือการที่แบบบางทีมีกระเป๋ากล้องที่เราแบบไม่ได้ชอบแต่มันจำเป็นต้องพกเนี่ยบางทีมันก็
เป็นเรื่องสำคัญ นะเราดูดี เสียลุกถ่ายรูปออกมาแล้ว
บาดใจบาดใจ ฮิปสเตอร์หิ้ว Lowepro ใบใหญ่เงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะอ่า
อ๋อไม่เหมาะนะ อันนี้เนี่ย9
อ่า
test ใส่นี่
อืม
A7R Mark II
อืม
ติดเลนส์35 f 1.4 แล้วก็
อืม
ลักษณะเนี้ยคือใส่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเลนส์55 เล็กๆหน่อย จะใส่เลนส์อ้วนๆเข้าไปอีกก็ไม่ไหวแน่นไป
อืม อืมใช่คือพวกเนี้ยเวลา
นะก็ประมาณนี้
อย่างรุ่นนี้เวลาเราใช้เนี่ยมันจะเป็นหูรูดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ใช้แล้วเราเสร็จปุ๊บเราก็รูดได้เลยหรือว่าถ้าเกิดเวลาที่เราคิดว่าเราจะเก็บในกระเป๋าแล้วแบบเหมือนแบบคอยหยิบใช้ตลอด
รูดได้ อยากเปิดเอาไว้ หยิบตลอด
เราก็แค่พับมันลงมา อย่างเงี้ยมันก็สะดวกดีก็คือว่าอย่างเงี้ยใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วก็คือใช้เหมือนกระเป๋า Messenger หรืออะไรเงี้ยแค่เป็นกระเป๋ากล้องไปเลย
เปิดกระเป๋าขึ้นมาหยิบกล้องได้เลยอย่างนี้
ซึ่งจริงผมก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ทำแบบนี้เหมือนกัน
ก็คือใช้ Timbuktu เวลาเราไปทริปแบบที่มันง่ายๆสะดวกสะดวกเราก็ใช้พวกอย่างนี้ไปอือฮึโอเค
อัน นี้ก็เมื่อกี้ลองกับตัว mirrorless ตัว Sony A7R ซึ่ง
อืม
body ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ติดเลนส์ใหญ่เพราะฉะนั้นใครที่ใช้
อืม
Micro Four Thirds Olympus Pana
วันนี้เหลือๆอ่ะ
ใส่ได้เลยแล้วใส่ก้าวว่าใส่เลนส์ได้อีกหลายตัวถ้าเป็นเลนส์เล็กๆแบบนี้นะ
ใช่นี่ OMD EM EM5 นี่แบบคือแบบใส่ยังไงก็ได้เลยเหลือๆใช่สบายสบาย
หลวมๆเลยอันเนี้ย ใช่ถ้าเกิดว่าคุณบุ๊กต้องการพกเลนส์อีกตัวนะไอ้ใบเนี้ยก็เหมาะแต่ถ้าคุณบุ๊กกล้องอันนี้อันเดียวนะก้าวว่าไซส์นี้ยังเหมาะเลย
ใช่ได้เนี่ยอ่ะเลนส์อย่างนี้ก็อ่ะอันนี้เป็นเท่าไหร่วะเนี่ย
ไซส์เล็กอย่างนี้ เลนส์อะไรนั่นนะ
อันนี้เป็น14 14 150เนี่ยโอลิมปัส14 150ก็ เรียกว่าเป็น สามารถยัดเข้าไปได้
ใช่แล้วมันก็จะพอดีพอดีนะไม่แน่นไปด้วยก้าวว่ากำลังดี
แบบเหลือๆอืม ใช่ สามารถใส่ได้แบบสบายๆแล้วก็ใส่กระเป๋ากล้องเพราะอย่างเนี้ยถ้าเป็นเลนส์กล้องเนี้ยจริงๆเวลาเราไปเที่ยวเราแทบไม่เก็บอยู่แล้วอะเราห้อยคอตลอดหรือว่าห้อยแบบสะพายยังไงก็ตามแต่ตลอดเพราะฉะนั้น
ใช่
กระเป๋ากล้องเราจะแทบไม่ได้ใช้มันจะใช้ก็ตอนเดินทางกลับบ้านหรือว่าบางทีแบบแค่พักก็
พักกล้องนิดหน่อยนะ
พักกล้องเวลาไปกินข้าวเวลาอะไรเงี้ยนั่นเอง
เข้าห้องน้ำงี้เนาะ
เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับลักษณะแบบนั้นนะโอเค
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมก็เลยเอามาให้ดูอันแรก
อ่ะถัดไป อืม อืม
ที่รุ่นถัดมาที่เราแถมในไอ้นี่คุณบุ๊ก
อืม
ไม่ใช่แถมหมายถึงว่ามันน่าจะเหมาะกับ Timbuk2 Catapult
รุ่น Catapult
ใช่เพราะว่าไอ้ Catapult ตัวนั้นมันค่อนข้าง space มันน้อยเหมือนกันทรงมันแบนจะใส่ไอ้แบบนี้เข้าไปมันใส่ไม่ได้นะใส่ไม่ได้หลายคนก้าวกลัวคนเข้าใจผิดว่ามันจะใส่ได้เพราะว่าเราแถมกับ
อืม อ่า อืม
Classic
อืม
Messenger ของ Timbuk2 นะ
อืม
Classic Messenger ไซส์ S กับ M
อืม
มันใส่ได้แต่ Catapult มันใส่ไม่ได้นะมันต้องไซส์เล็กๆหน่อยอ่ะ
อืมจิ๋วๆอย่างนี้หน่อย
คือใส่อย่างนี้แล้วก้าวว่ามันยังมีความอวบอยู่นิดนึงแต่มันก็พอได้
อ่า
นะมันจะจิ๋วมากอันนี้
อย่างอันเนี้ยเหมาะกับถ้าเป็นกล้องก็อย่างเงี้ยได้
ของคุณบุ๊กก็ได้เนี่ยอะ
หรือจริงๆ XA2 เนี่ยรุ่นยอดนิยมเนี่ยได้
XA2 ได้ใช่ใช่เนี่ยเราก็ใส่อย่างเงี้ย
ก็ยัดใส่กระเป๋าได้เลย
มันก็กันกระแทกได้ดี
เอออันนี้หนาคืออันนี้มันเป็นฟองน้ำแบบหนาคือพวกนี้ต้องบอกก่อนอันนี้ที่เราแนะนำกำลังแนะนำเยอะเป็นพวกแบบไม่มีแบรนด์ ก็คือว่าเราพวกนี้ ข้อดีของการที่มันไม่มีแบรนด์คือราคามันจะย่อมเยาหน่อยแล้วเรามองว่า ด้วยการตัดเย็บมันก็คือระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งไหมมันก็ไม่ได้แย่ลุยนะพูดถึงอ่ะ
ใช่แล้วมันก็คือมันใช้ภายในกระเป๋าอยู่แล้วอันนี้เราก็คือเราซื้อกระเป๋าดีๆแต่เราอาจจะกันกระแทก
อาจจะได้ ประมาณนึง
เรียกว่า เพื่อ save เงินนิดนึง
ใช่
ก็ช่วยเรียกว่าทำให้ประหยัดเงินไปได้หน่อยหนึ่ง
ใช่เราก็แนะนำระดับนี้ก็โอเค
ใช่โอเค ตอนนี้มีรุ่นใหม่
จะให้ดู มีแบบนี้
ๆอ่า
แบบตัวเล็กนะตัวเล็กนี่ชื่อว่า
อ่า
ISA 401 นะ
อ่า
ISA 401 อันนี้ใบเล็กๆถัดไปก็จะมีอันนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันค่อนข้างกว้างเป็นหูรูดเหมือนกัน
จิ๋วๆเท่านี้โอเคถัดไป อะไรเนี่ย เคสเดียวกันเป็นหูรูด
คล้ายๆอันนี้นะแต่ว่ามีความกว้างกว่า
สีนี่ มีความหลากหลายเดี๋ยวไปดูในเว็บมี
ใช่มันจะมีบ้างหมดบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ใช่แดงดำส้มสารพัด อันนี้อย่างเงี้ยที่เรา มีจำหน่ายอยู่ใน iLoveToGo เนี่ยก็จะมีพวก partition มาค่อนข้างเยอะจริงๆเราเอามาไม่ค่อยคงไม่ค่อยได้มีใครใช้แบบเต็มแพ็กเกจหรอกก็
ก็ให้ไปก่อนไง
แถม ใช่คือเผื่อเอาไปแบ่งเพื่อน <laughs> มีน้ำใจ
<laughs> เอามาขาด partition ไหมคะเอาไม่ใช้
นี่ ก็เอาไปใช้กันได้นะ
ไม่มั้ง เดี๋ยวนะรุ่นเนี้ยคือก้าวว่าก้าวพูดชื่อผิดคุณบุ๊กเอาใหม่รุ่นนี้นะเป็นรุ่นอันนี้ชื่อว่า
เอาเหรอเอาไหม
ISA 415แต่ถ้าเป็นรุ่น ผูกเชือกอย่างเงี้ยมันจะเป็นหูรูดทรงสูงซึ่งมันจะชื่อ
เอาใหม่
ISA 407
โอเคอันนี้จะเป็น 407 นะมันจะไม่มีร่องไง
แก้ชื่อกันตอนนี้นะ
มันจะไม่มีร่องอย่างนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยมันจะเหมือนมีร่องบุนวม 2 ชั้น
ใช่ จะมีร่อง แล้วสังเกตไซส์สังเกตไซส์
ไซส์มันต่างกันอย่างนี้
อันนี้จะทรงสูงกว่าแคบกว่าอันนี้จะเตี้ยกว่ากว้างกว่าอย่างนี้
ประมาณนี้โอเคซึ่ง
อันนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกัน
ใช่ซึ่งมันก็จะทำให้ใส่เลนส์เพิ่มได้เนี่ยมันจะพอดีเลยพอดีเลยถ้ามองนะคือมันจะใส่เลนส์เข้าไปได้อีกตัวหนึ่งประมาณหนึ่ง
ได้เยอะขึ้น ใช่ใช่
ไซส์มันเหมือนแบบถูกดีไซน์ให้มันเผื่อพื้นที่สำหรับใส่เลนส์ได้อีกตัวหนึ่งเพราะมันก็จะดัน
ใช่
โอเค
ประมาณนี้
ถัดไป
ถัดไปอันนี้ก็เข้ามาใหม่อันนี้เป็นแบบฉีก
อันนี้เป็นฝาปิด
ใช่แบบเป็นฝาปิด ใครที่อาจจะไม่ชอบเชือกขี้เกียจมานั่งรูดเชือกอยากเปิดเอาไว้
ก็อันนี้มี partition ให้3แผ่น
มันก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไอ้ฝาปิดเนี่ยมันเป็นที่ปิดแบบนี้เว้ย มันเป็นที่ปิดแบบนี้ค่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นเวลโครใช่ไหมแล้วเราก็พับลงมา
ก็ปิดด้านหลังได้ถ้าเกิด
แล้วเราก็พับไปอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ปิดไว้อย่างเงี้ย
อยากให้มันอยู่ในกระเป๋า
มันก็จะเปิด อย่างนี้ได้
แบบถ้าเมื่อไหร่เราอยากปิดแล้วก็ฟิปมันเข้าไปเลย แล้วแบบไม่ใช้แล้วกล้องหมดทริปกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วกลับบ้านปิด
เงินหมดโอเค
<laughs> โอเคเนาะอันนี้ไซส์นี้มันเหมือนมีหลายดีไซน์มากเลยคุณบุ๊กเนี่ย
ใช่
เป็นลายเสือก็มีนะ
อันนี้ลองใส่ให้ดูหน่อยไหมให้เห็นเทียบขนาดกล้องอะ
ใส่
ลองเทียบใส่แนวนอนเลยอะสมมติใส่แบบแนวนอนเต็มๆเลยอะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้แทบจะแบบพอดีเป๊ะเลยนะ
อันนี้ A7R Mark II ติด 35 f 1.4
แต่ถ้าหงายขึ้นได้ไหมอะหงายขึ้นได้อะเหลือนะพอดีนะอะ
ค่อนข้างเต็มเลยแหละ หงาย อย่างนี้ประมาณนี้สมมติถ้าปิดก็ประมาณนี้
เรียกว่า ก็คือดุลนิดหน่อย
ได้ นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยไม่มาก
อันนี้มันจะเป็น partition เตี้ยๆใช่ไหมถูกไหม ถูกแหละ
อืม
เออ จะใส่อะไรให้ดูอีกไหม
ไม่ไม่ ไม่อันนี้มันของอันนี้หมดเลยอันนี้สี่อัน
อันนี้ของอันนี้เหรอจริงเหรอ 4 ชิ้นนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ
สี่ชิ้นหมดเลย
้ ไปจัดเอาเองนะ
อันนี้ให้สี่ชิ้น
<laughs> อ่ะ
ตัวนี้จะให้ partition 4ชิ้นซึ่งอย่างที่บอกมันให้มาเยอะมาก
อืม ใช่เนี่ยอาศัยได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ใส่ partition เข้าไป
แล้วเราก็กั้นเข้าไป ประมาณนี้ อันนี้เลนส์ 24-70
อืม
f1 f2.8 G Master นะ ก็อ้วนยาวอย่างงี้
อืม
พับปิดลงมาก็ โอเค ประมาณนึง
อืม
น่าจะใส่กับกระเป๋าที่ขนาดใหญ่หน่อย แล้วก็สายสะพาย
อืม อืม
มีความใหญ่นิดนึง
ใช่
จะได้ไม่หนักเกินไป
แต่ก็อย่างที่ว่านะคือพอต้องดูตัวกระเป๋าที่เอาไปใส่ด้วย คือการตัดเย็บหรือยี่ห้อ
ใช่
ว่าเราต้องมั่นใจนิดนึงเพราะหล่นไปเนี่ยก็
อืม ไม่คุ้มเลย
เรือนแสนเนี่ยเรือนแสนอยู่
หมดตูด
เออนะ
นะคะอ่ะ
ก็ตัวนี้ผมว่า ข้อดีจริงๆก็เป็นทั้งข้อดีและข้อด้อยแล้วกันคือข้อดีของมันคือความหนา
อืม อืม
คือไอ้ทั้งหมดที่เราเมื่อกี้เราโชว์เนี่ยมันหนามากตัวฟองน้ำแต่ในขณะเดียวกัน
ใช่ใช่
ความหนาที่มันมามันก็มาพร้อมกับข้อด้อยคือว่ามันก็จะทำให้รู้สึก
มันอาจจะฟู
มันอาจจะฟูในกระเป๋า
ฟูอยู่ในกระเป๋าแน่นนิดนึง
นิดนึงใช่แต่ก็แลกมาด้วยข้อดีก็คือว่าเรา
มันกันกระแทกได้ด
กันกระแทกได้แบบ
ี
สบายใจ
อ่าประมาณนั้นนะ
ประมาณนี้ โอเค
ไอ้รุ่นฝาปิดนั้นชื่ออะไรวะ ISA 420
นะโอเคก็
ลายทหารนี่ ISA 428
อันนี้ก็เป็นลายนะฮะอันนี้จะเป็นผ้าแบบอันนี้จะ
<laughs> ลายทหาร
คืออันนี้บางคนจะแบบไม่ชอบผ้าแบบนี้
อืม
รู้สึกมันขนๆแบบ
เฮ้ยอย่างเงี้ย
ใช่ก็อยากจะชอบให้มันดูบึกบึนหน่อยอันนี้ก็จะเป็นพวกลักษณะเหมือนพวกไนลอน
<laughs> มี นี่
เหมือน
แต่ข้างในก็เหมือนกันเลยนะข้างในเหมือนกัน
แต่ข้างในจะเหมือนกันแต่ข้างนอกจะได้เป็นไนลอนหน่อย
เนี่ย มันก็จะเป็นลายทหารมีความเก๋ไก๋ ใครชอบลายทหารก็เอาไปใช้ <laughs> อยากให้ภายในกระเป๋าดูเท่ก็เอาไปใช้
อืม ใช่ก็
นะ ประมาณนึง
สามารถใช้งานได้
ทีนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบนี้
อันนี้จะเป็นรุ่นที่ดูดีนะเรียบร้อย
อันนี้มีเป็นหูหิ้วได้ แล้วก็เป็นซิป การปิดเป็นแบบซิป
อืม
ซึ่งเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ มี partition 3 ชิ้น
อืม มีหลายสีเหมือนกัน
ใช่ ถ้าเป็นแบบหูเนี่ย ก็จะชื่อว่า ISA 410
อืม
มันก็จะมีหลายสี คือทุกอย่างเนี่ยมีหลายสีหมดเลยอ่ะ
ใช่เรื่องสีเนี่ยไปดูแล้วกันเพราะบางสีนี่บางสีมีบางสีหมดอะไรเงี้ยก็
ไปดูเอาในเว็บ ใช่ใช่
แล้วแต่ทีนี้อย่างรุ่นนี้ถามว่า รุ่นนี้สำหรับผมข้อด้อยของมันมีนิดนึงคือถ้าจะดูเนี่ยคืออันเนี้ย ข้อมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันคืออันนี้มันหนา ด้านข้างเนี่ย ความกว้างมันหนาเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะใส่ของได้เยอะหน่อยแต่ในขณะเดียวกันก็มากับข้อเสียว่ากระเป๋าที่จะใส่มันก็ต้อง
เออ ก็ต้องใหญ่พอสมควรนะ
ใหญ่พอสมควรเพราะว่าตรงนี้มันหนากว่ารุ่นอื่นๆอย่างเงี้ย
อืม ก้าวเข้าใจว่าลักษณะเนี้ยน่าจะเหมาะกับกล้องใหญ่
อืม อืม
เพราะว่า partition ให้มันน้อยแต่ทรงใหญ่แสดงว่าน่าจะเหมาะกับกล้อง
อืม
body ใหญ่หน่อย
อืมใช่ก็ยังไงก่อนจะซื้อก็ลองวัดกล้องกระเป๋าอะไรให้ชัวร์ๆก่อนถ้าจะใช้หรือว่าจะมาลองที่นี่ก็ได้แต่ว่า
เอามาลองที่ร้านเลย
ถ้าจะมาเนี่ยบางทีเช็คก่อนโทรมาเช็คหรือว่าเช็คมาทางไลน์
ทาง add ไลน์
ใช่
@iLoveToGo ถามก่อนว่ามีของให้ลองไหมอย่างนี้
อ่า มีของให้ลองไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ถามวันนี้มาเดือนหน้า <laughs> ก็อาจจะ
อาจจะหมด
อ่า
ไปแล้วนะบอกว่ามันไหลตลอดนะอันเนี้ยมันไปเรื่อยๆของมัน
อ่า อ่าใช่เพราะนั้นคือถ้าจะมาก็นัดกันให้แน่ๆเผื่อวันนี้พรุ่งนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองเขาจะได้แจ้งได้ว่าตัวนี้มีอยู่มีตัวนี้ไม่มีอะไรเงี้ย
มาลองได้
อืมได้โอเคอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ two-tone เป็นดีไซน์เนื้อผ้าเป็นอีกแบบนึงอันนี้
two tone มีสองเนื้ออยู่ในตัวเดียวกัน
อันนี้ก็เก๋ๆเอามาเผื่อใครจะชอบ
อืม ใช่ก็ลองดูพวกนี้คือจริงๆลักษณะเดียวกันหมดเป็นแบบเรียกว่าไม่ได้มียี่ห้ออะไรก็เอาไป
ใช่ มันมาที่เดียวกันเนี่ยอันนี้
ถูกต้องถัดไปจะเป็นแบบ
ทีนี้เรามาดูแบบที่มันมียี่ห้อขึ้นมาอีกหน่อย
เรียกว่าเป็นมียี่ห้อหน่อย อันนี้จะเป็นตัวที่อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ให้ผมชอบมากตัวนี้
คานิยี่ห้อคานิ
ยี่ห้อคานิมี2สี
สีดำกับส้ม
คือ ดำกับส้มก็ส่วนตัวใช้ส้มหรือจริงๆผมถ้าใช้เนี่ยจริงๆแล้วแต่ชอบแหละแต่ว่าถ้าคนที่ ใช้กระเป๋ากล้องเนี่ยสิ่งเวลาเขาดีไซน์กระเป๋ากล้องเนี่ยจะรู้ว่าข้างในเขาชอบทำสีสีสันๆด้วยเหตุผลก็คือว่า
ให้มันสว่างสว่าง
กล้องมันก็ดำอยู่แล้วส่วนมากนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเอา ตัวกระเป๋าข้างในดำอีกเนี่ยมันก็มองหาอะไรยาก
มันหาของไม่เจออย่างบางทีนะใส่แบตเข้าไปในพื้นดำนี่คือกลืนมากแล้วยิ่งถ่ายแบบถ่ายรูปเสร็จสมมติถ่ายรูป
อืม อืม
twilight เสร็จปุ๊บนี่มันมืดแล้ว
อืม
เฮ้ยแบตอ๋ออยู่ตรงนี้คือมองไม่เห็นเพราะเขาก็เลยทำสีสว่างให้เรามองเห็นได้ง่ายๆ
อืม ใช่เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยก็ถ้าถามว่าถ้าเราแนะนำว่าในแง่ practical ใช้งานสะดวกก็สีสว่างสว่าง
สีสว่างดีกว่าเนาะ
ก็จะดีกว่าแต่ถ้าไม่หมายก็จะดำจะเทาจะเข้มอะไร
ใช่สมมติกล้องต้องกล้องตัวเดียวอ่ะสีนี้ก็ได้เนี่ยกล้องตัวเดียว
อืม เออ
อาจจะอย่างนี้สีดำ
หรือว่าถ้าบังเอิญกล้องสีชมพูค่ะมีตัวเดียวค่ะอันนี้อยากจะดำก็ดำ
อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ได้
นะ โอเคตัวนี้ถามว่าตัวนี้ดียังไงตัวนี้เป็นของแบรนด์คานิซึ่งมันข้อดีก็คือว่ามันสามารถพับเก็บเป็น
อันนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยเวลา
ให้มันแบนๆได้
ข้อดีคือเวลาเราไปอย่างที่เราบอกกันถูกเวลาเราต่างประเทศแล้วเราใช้กล้องแบบที่เราจะคล้องคอตลอด
เออ
ไปถึงปุ๊บเนี่ยเราจะตอนเราพกไปเนี่ยเราใส่กล้องกระเป๋าไปเรา ใส่อย่างเงี้ยใส่กล้องใส่กระเป๋าไป
ก็กางออกมาจัดเต็ม
แล้วพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้ละเราก็ปิดมันแล้วเราก็เก็บเอากล้องมาสะพายเพราะฉะนั้น
อ่า ใช่ ใช่
ถ้าเกิดมันเป็นทรงอย่างเงี้ย
มันจะพับไม่ได้ไง
มันจะพับไม่ได้มันก็จะกินพื้นที่อยู่ในกระเป๋า
ใช่หรือไม่เราก็ต้องเอาออกทิ้งไว้ที่โรงแรม
หรือไม่เราก็ต้องเอาขนมใส่เข้าไปอย่างนี้เพื่อให้ประหยัดพื้นที่เอากางเกงในเอา
<laughs> อะไร
ไม่ใช่เอาถุงเท้า
เออใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหม
ใส่เข้าไปในนี้ซึ่ง
กลิ่น
มันเราก็จะรู้สึกเอ๊ะแล้วมันเดี๋ยวกล้องเรามาใส่มัน
เออแล้วเราก็เอากล้องมานาบหน้าอย่างนี้ด้วยนะ
แล้วมันจะดีเหรอมันก็จะไม่ค่อย
ไม่ผิดหลักอนามัยนิดนึง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเนี่ยพอไปอย่างที่ว่ามันรูดเก็บเป็นอย่างนี้ได้แต่ถ้าเราจะใช้ปุ๊บเราก็แค่เปิดมันออกมา
อ่า
เปิดมาปุ๊บมันก็จะเป็นทรงแบบนี้
เออ
แล้วมันก็จะมี partition ที่2อัน
อ่า
partition 2อัน ส่วนตูดเนี่ยถ้าใครคิดว่าเอ๊ะแล้วตูดมันจะไหวหรือเปล่าตูดมันเนี่ยมีแผ่นกันกระแทกอยู่อันหนึ่งเพื่อให้
ให้ดูก้าวว่าเปิดอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะ
อันนี้สามารถเปิดได้
ให้เห็นแผ่นกันกระแทกว่ามันมีแผ่นกันกระแทกอยู่ที่ก้นกระเป๋า
มันจะมีแผ่นกันกระแทกอันหนึ่งที่เราสามารถ เรียกว่าพับมันลงไปมันก็จะกลายเป็นตูดกระเป๋าก้น
ตูดนุ่มๆ
นุ่มๆให้ซอฟต์สำหรับกันกระแทกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะบุหน่อย เนี่ยก็จะมีบุ อยู่นะแล้วก็สามารถเอาไอ้ตัว
partition มาใส่
partition อย่างเงี้ยใส่เข้าไปได้อยากจะกั้นยังไงก็แล้วแต่
จัดกระเป๋าได้ตามสะดวก
ใช่
ทรงอันนี้ก็กล้องเล็กๆหน่อยเนอะกล้อง
ใช่ใช่ mirrorless
Micro Four Thirds
ใช่พวก Micro Four Thirds เนี่ยได้เลย
หรือ mirrorless body เล็กก็ได้
ใช่ XA2 ได้หรือว่าอย่างผมไม่ เวลาผมใช้ผมไม่ได้จะใช้2แผ่นนี้ผมก็ใช้ติดกันอันนี้เป็นส่วนตัวที่ใช้ก็คือใช้แบบเนี้ย
เป็นทริคส่วนตัว
แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นช่องเก็บพวก mem เก็บอะไรเงี้ยได้เนี่ยเก็บส่วนมากก็จะเก็บพวก
ช่องแบนๆ เก็บผ้าเช็ดเลนส์นะ
memory เก็บผ้าเช็ดเลนส์อะไรเงี้ยเนี่ยมันก็จะใส่เข้าไปแล้วก็ติดเข้าไปได้
ก็เป็นไอเดียเป็นทิปนิดนึงเผื่อไม่ได้ใช้ก็เอามาทำอย่างนี้
ใช่ทีนี้ไอ้รุ่นเนี้ยมันก็คือผมลองใส่ให้ดูแล้วกันเวลาใช้จริงเนี่ยใส่ ตัวนี้ติด
โอลิมปัสเนี่ย
Olympus เป็น 98 นะตัว OMD EM5 เนี่ยก็เรียกว่าสบาย
เอาไปอีกไหมเอาเลนส์อีกไหม
ๆได้
ปกติพกเลนส์กี่ตัวคุณบุ๊ก
3ตัว
หรอแล้วอีกตัวใส่ไหนเนี่ย
เนี่ย ผมใส่ถุงระเบียดกันไปเลย
อ๋อมีถุงเนอะ
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เป็น Olympus เหมือนกันก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น 14-150 ซึ่งก็จะเป็น ยาวหน่อยเนาะก็สามารถใส่เข้าไปได้หรือว่าถ้ามีพวกเลนส์แพนเค้กอย่างเงี้ย
เลนส์แพนเค้กใส่ซอง
ใส่ซองเข้าไป
ซองเขาก็กันกระแทกมาระดับหนึ่งนะเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นของ
แล้วก็ ยัดเข้าไป
พานาอย่างเงี้ยโอ้ยเหลือๆเรียกว่า
work อ่ะปิด
ปิดแล้วก็รูดหู
รูดแล้วก็ใส่เข้าไปในกระเป๋าได้เลย
ใช่ใส่เข้าไปในกระเป๋า
คุณบุ๊กก็จะใส่กับกระเป๋าใบนี้ใช่ไหมฉันหยิบมาเลย
ใช่นี่ก็คือ ปกติผมก็ใส่ในนี้แหละ Timbuktu อุ้ยอันนี้มีขโมยของ
อะไรเนี่ยโอ้ยของ
อ๋อ นี่เรียกว่าเนี่ยส้มเหมือนกันด้วยนะ
เนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ โอ้ยเรื่องอะไรเข้ากันใช่ไหม
อย่างกับเกิดมาเพื่อกันและกันเงี้ยโอ้ยเหลือๆเนี่ย
เนี่ย อันนี้เป็น Timbuk2 Classic Messenger Size M
ใส่ M
เพราะฉะนั้นมันก็สมมติว่าเราใส่ตัวนี้หรือไอ้ตัวที่เราบอกว่าเราจับคู่ไว้ให้อย่างเงี้ย ใส่ปุ๊บมันก็จะมีที่เหลือ
ใส่เสื้อผ้าใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรได้เหลือๆเลยอันนี้ใส่ขนมนมเนยได้เต็มๆก็เรียกว่า
ใส่ของเข้าไปอีก
อันนี้ใช้จริง
ใช้ในชีวิตจริงเลย
ใช่เพราะว่าก็พกพาอันนี้ เวลาเราเดินทาง ก็สามารถใช้งานได้
อย่างที่ ใช่
เนาะส่วนอันนี้จะเป็นอันนี้
อันนี้ก็เป็นอีกเกรดหนึ่งนะเป็นกระเป๋ากันกระแทกใส่พวกเลนส์กล้องใหญ่หน่อยของ
อืม
InCase
อืม
อันนี้ สำหรับใส่เป็น
อันนี้ก็จะ
insert ใส่ในกระเป๋าเป้ได้
อันนี้จะไฮหน่อยแหละราคาก็จะสูงขึ้นไป
ใช่ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก ก็เป็นอีกเกรดหนึ่งถ้าใครแบบว่าอยากได้อะไร
ประมาณนี้ ก็
high grade หน่อยก็อันนี้ก็เหมาะ
ใช่อยากได้เปิดปุ๊บเพื่อนโอ้ สีดูสีสิ
<laughs> ต้องอย่างนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยโลโก้มาอยู่ตรงนี้
อืม มี in case ไงนะ
ใช่ไหม
ก็สามารถลองเข้าไป
เข้าไปเลือกดูเนาะ
เลือกสรรกันได้ถ้ามี
ถ้ามีเงินอ๋อ
คำถาม <laughs>
ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับกระเป๋ากันกระแทกอยากถามไซส์เช็คของอย่างนี้
ใส่ได้ไหม เลนส์นี้ใส่ได้ไหมเลนส์นี้ใส่ได้ไหมกล้องแบบนี้ใส่ได้ไหมก็เข้าไปถาม
ก็ ใน LINE
ได้ ในไลน์
@iloveto go ต้องมีแอดนะ
ใช่ ใช่แล้ว
โอเค
ก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้อันไหนที่เราพอจะรู้พอจะตอบได้เราก็จะตอบให้
เราก็พยายามจะตอบให้
ใช่แอดมินเขาตอบจริงๆเราก็ไม่ได้ตอบ แต่ <laughs> แอดมินเขาก็จะมาถามไง
แอดมินเขาก็มาถามเราอีกทีนึงอย่างงี้เราก็ search Google เข้าไปอีกที
ใช่ใช่ใช่โอเค <laughs> นะ
นะ ก็โอเคประมาณนี้แหละสำหรับกระเป๋ากันกระแทก
โอเค
ฝากร้านนะคะฝากร้าน
ก็สามารถเข้าไปดู ก็ยังไงก็เข้ามาช้อปปิ้งกันได้มีสินค้าหลากหลายมากเลยแล้วก็คงจะ มีมาเพิ่มเติมเรื่อยๆ ตามความต้องการของลูกค้าเราเลย
ของตัวเองใช่ไหม
ผมอยากได้อะไรผมก็จะหา
อยากซื้ออะไรราคา wholesale เงี้ยเขาก็ไปหามาขาย
จะได้ของราคาประหยัด
เดี๋ยวเข้าที่ไหน
ฮะ ilovetogo.com/shop อันนี้ก็สามารถเข้ามาได้สินค้าเราเน้นราคาที่เรียกว่า
เป็นกันเอง
เป็นกันเองอยู่ได้ทั้งเราและผู้ซื้อและผู้ขาย
ผู้ซื้อและเรา
นะก็เรียกว่าช่วยๆกันโอนขายเราก็เป็นคน
ช่วยกันใช่ไหมหมายถึงว่าช่วยซื้อหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม
ช่ วยกันช่วยเราด้วย
ช่วยเลือกซื้อที่ร้านเรานะอะไรที่เรามีขายเนี่ยเราก็ซื้อไปหน่อยนะเป็นแรงและพลังในการทำคลิปนะคะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปอื่นๆที่เป็นเรื่องของการสอนเป็นเรื่องท่องเที่ยวอะไรเนี่ยตามมานะ
เยอะแยะมากมาย
ก็ยังไงก็ส่วนถ้าจะมีข้อแนะนำอะไรเนี่ยก็ติชมมาได้ที่คุณก้าว
เดี๋ยวเราก็ส่งต่อให้นาเล็ก โอเคประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมารีวิวอะไรอีก
โอเค เอ๊ะ ติไปที่คุณก้าวชมมาที่ผม
อะไร นี่ก็ยังเอาไม่จบเลยเนี่ย สุดท้ายก็ไม่มีใครได้
ไม่เป็นไร โอเค
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่ามาดูว่าเราจะมารีวิวอะไร
ได้ โอเค
วันนี้แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย